ยามาดะนางามาสะหรือออกยาเสนาภิมุขเป็นซามูไรชาวญี่ปุ่นที่มีบทบาทสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยายุคพระเจ้าทรงธรรม โดยเดินทางมาถึงอยุธยาพร้อมคณะทูตในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เริ่มต้นจากการเป็นข้าราชการผู้น้อยในกรมอาสาญี่ปุ่นของกรุงศรีอยุธยาก่อนจะไต่เต้าขึ้นมาจนได้ตำแหน่งหัวหน้าหมู่บ้านญี่ปุ่นและเป็นเจ้ากรมอาสาญี่ปุ่น ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นออกยาเสนาภิมุขและมีทหารญี่ปุ่นอยู่ในบังคับบัญชาราวแปดร้อยคนพร้อมอำนาจในการดูแลคนญี่ปุ่นในอยุธยาและเป็นผู้อำนวยความสัมพันธ์การค้าระหว่างอยุธยากับญี่ปุ่น มีบทบาทในราชสำนักอยุธยาอย่างมากทั้งด้านการค้าการเมืองและการทหารโดยสนับสนุนการปราบกบฏและการปกป้องราชบัลลังก์หลังพระเจ้าทรงธรรมสิ้นพระชนม์ยามาดะมีบทบาทในการสนับสนุนสมเด็จพระเชษฐาธิราชสืบราชสมบัติจนเกิดความขัดแย้งกับขุนนางกลุ่มอื่นนำโดยออกยากลาโหมต่อมาคือสมเด็จพระเจ้าปราสาททองซึ่งคิดจะก่อการกบฏโดยคิดกลอุบายให้ยามาดะไปปราบกบฏที่นครศรีธรรมราชเพื่อที่จะสะดวกในการชิงบัลลังก์จากสมเด็จพระเชษฐาธิราชในเวลาถัดมาหลังจากเสร็จศึกที่เมืองนครศรีธรรมราชยามาดะได้ยกทัพไปปราบกบฏที่เมืองปัตตานีและได้ถูกอาวุธจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงกลับมารักษาตัวที่เมืองนครศรีธรรมราชและได้มีผู้คิดร้ายได้ลอบวางยาพิษจนทำให้ยามาดะถึงแก่กรรมในที่สุด